สวัสดีครับ
ครับ เราเปิดกล่องนะ
Oppo
Oppo Apple Oppo
นี่เปิดเร็วๆ Apple
Oppo Apple Oppo
เร็วเร็วๆ จวดเลยไหม อ้วนเอ้ย อ่ะเร็ว โอ้ย โอ้ย อยู่ข้างในครับ เอาออกมา
ได้แล้วทุกคน ดูดิ สวยมาก อะไรอ่ะ เอ้า มันเป็นกล่องแบบนี้
นี่ นี่ อันนี้เปิดดู ดู เปิด
เปิด เปิดดู
เอามานี่ มานี่ เดี๋ยวตัดให้
คืออะไร มาดูกัน อะไรเหรอ iPad
มาเปิด เชอรี่
God Oh my god
อ่ะ ดูอันนี้ อันนี้คือปากกา ปากกา เปิดปากกาหน่อย อันนั้น
มันมีเทป เปิดไหม
อย่าเพิ่ง เขียนนี่ก่อน ลองยากเลยนี่ แกะดีกว่า
ไหน
แกะยากอะ รอก่อน สติ๊กเกอร์นะ สติ๊กเกอร์นะคะทุกคน มาแกะก่อน Oppo น้องหมูอ้วนจ้า
ยากจังเลย
นะคะทุกคน ขออนุญาต อะไรเนี่ย เราไปเอามีดหน่อยอ้วน อ้วน ไปเอามีดจากบืนได้ไป ไปเอามีดมากันกินจากบืนได้ไป แป๊บนึง ไปเร็ว
อันนี้มีที่
ง่าย มันกรีดไม่ได้ ฉีกออกไปแล้ว ไปเอามีดมากินนะ ไป แล้วจังมาเปิดเร็วๆ รีบออกไปเร็ว เร็วๆ แกะไงเนี่ย เคสจ้ะทุกคน ไปเอา ไปเอาเร็วๆ ไปเอามา ไปเอามา เปิดเลย กาเนี่ยแหละค่ะ ฉันได้
อ้า มีกูดไล่
เขียนยังไงอ่ะวัน
ก็เขียนแบบนี้
เอานี่ออก
ใช้แบบนี้เขียน
เอานี่ออกไหม
ใช่หรือเปล่า
เขียนเลย เขียนเลยใช่ไหม
ใช่
กา
คงต้องป่วย
ไม่เป็นไรวะ
พนมป้าบวย เฮ็ดไอแพดเปิดไหม
เออ
เปิดนะ
เปิดอยู่พี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดทีละอย่าง ปึ๊บ วัน วัน ดึงขึ้น ดึงนี่ขึ้น ดึงของขึ้นมา ครบไหม
อะไร
สีอะไร
สีเทาเหรอ
สีอะไร ก็บอกไปแล้วว่ามีสีอะไรบ้างอะ สีอะไร
เอาเปิดมา
บอกไปแล้วไง โอ้ อันนี้สายชาร์จเหรอ สายชาร์จ ดูซิมีไหม แต่ต้องได้สั่งอันนั้นอีกอะ
หัวชาร์จ
ใช่ 500 อยู่นะอ้วน สายชาร์จ หัวชาร์จ เองเอาของเองมา เอาเปิด เองออกมา เขาเรียกอะไร เคสเหรอ อ่ะ โอเค จบการรีวิว อ่ะ ดูมีอะไรบ้าง ให้ดูหน่อย ปากกา
ปากกา เคส
เอากล่องมา กล่องมา